หนึ่งตัวน่าเชียร์กับเบียร์ข้ามคานวันนี้ครับไปกันที่ฟุตบอลยูโรครับทีมชาติตุรกีพบกับทีมชาติจอร์เจียครับเวลา 5 ทุ่มครับทีมชาติตุรกีครับเปิดมาที่ 0.75 ครับและพี่ๆท่านใดนะครับที่กำลังมองหาแนวทางฟุตบอลที่ดีนะครับเปิดแอปสีเขียวแล้วแอดกันมาได้เลยครับเรามีแนวทางดีๆให้พี่ๆเลือกใส่ตามแต่กันอย่างแน่นอนนะครับแอดมาเลยครับที่ @br54 ครับ มาดูผลการพบกันของทั้ง 2 ทีมครับตุรกีครับชนะมา 2 เกมแพ้ไป 1 และเสมอ 1 ฟอร์ม 5 นัดล่าสุดของทั้ง 2 ทีมครับทีมชาติตุรกีครับแพ้ 3 เสมอ 2 ทีมชาติจอร์เจียชนะ 2 แพ้ 2 เสมอ 1 ครับ แล้วบอกว่าเกมนี้ตุรกีเป็นต่อพอสมควรครับชื่อชั้นและขุมกำลังดูดีกว่าครับแต่ว่าอุ่นเครื่องก่อนหน้านี้ครับไม่ดีเลยครับมีเสมออิตาลีแบบไร้สกอร์แค่เกมเดียวครับที่เหลือแพ้ทั้งหมดครับแบบนี้ยังไม่แน่เกมแรกออกสตาร์ทกลุ่มและรายการรอบคัดเลือกเกมสุดท้ายครับก็ทำได้แค่เสมอ ผลงานยังไม่น่าไว้ใจนะครับ ทางฝั่งจอร์เจียน้องใหม่รายการนี้ครับเสมอสกอตแลนด์ 2-2 และแพ้สเปน 3-1 ครับมองแล้วว่ากองหน้าคาดหวังได้ครับผลงานถือว่าได้ลุ้นเลยทีเดียวครับกับเกมกระชับมิตรที่ผ่านมาครับเพราะฉะนั้นครับเกมนี้ให้มองไปทางจอร์เจียครับน่าลุ้นครับ